คนหลายหลายตลาดเนาะ ตลาดตลาดแรงปากเสนะพี่น้อง ห่านนี่มีวัวแสบด้วยห่านนี่เด้อ อืมวัวแสบของปากเส
โลหกสิบตัวนี้โลเจ็ดสิบ
มีโลหกสิบกับโลเจ็ดสิบเด้อพี่น้องเด้อวัววัวปากเสวัวแสบมีที่นี่ที่เดียวเด้อวัวแสบ
ติดต่อหอมเด้อ
เบอร์เท่าไรนอนี่ก็นาเจะคล้าของเพิ่นเด้อ
สองศูนย์ห้าหกห้าหกหกหกห้าหก
ศูนย์สองศูนย์ห้าหกห้าหกหกหกห้าหก ติดต่อมาได้เบอร์โทรตามหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นอกจากอัวแล้วสิมีซีนหมูสดๆหมูหลากมีหมูหลากหมูหยังฮะเนาะ กิโลเต็มได้มาตรฐานสากล ไอ เอส โอ นี่เจ๊ใหญ่พันนี่ เจ๊ใหญ่กว่าหมูในดาวเฮืองเฮานี่แหละ
โอ้ มาสินะ
นี่นี่นี่
ขาหมูแซ่บๆเลย
ขาหมูกับขาหมูแซ่บๆอืม
ขาหมูตัดเรียบร้อยแซ่บ
อันน่ะ
บ่ ย้านมือเขามีด
โอ้ยันมือเขามีดเป็นว่า วิธีคั่วปลาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่นี่วิธี คั่วเก่งอีหลีเด้อนี่เด้อผู้สาวเด้อนี่ ทักทายกล้องเลยนะ ผู้สาวอย่างนี้ตานี่ไปได้เป็นอันนั้น
อ๋อ ขายปรากฏหน่อย
ไปได้เป็นเมียนี่โอ้ยสุดยอดเด้อนี่คั่วปลาเก่งเนี่ยนี่ คั่วปลาเก่งขนาดโอ้ นี่เด้อพาว่า ไปสนใจคนคั่วปลาเก่งผู้สาวคั่วปลาเก่งติดต่อมาได้เด้อนี่ สุดยอด
บ่แม่นโฆษณาแต่ป่าเนาะ
โอ้ยจะเก่งๆเบิ่งเบิ่งหน้าแน่
อายอายอายก็บ่กล้าเบิ่งหน้า
นี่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 หน้างามงะ นี่นี่วิธีคั่วเพิ่นง่ายๆเว้ยวิธีคั่วเพิ่นบัดค่อยคั่วคือยากแท้เนาะบัดค่อยคั่วเนาะ มันคือคั่วง่ายแท้ โอ้คั่วง่ายเว้ย แจ๊ดแจ๊ด อืมนี่เด้อวิธีคั่วปลาโอ้โห ปลา พอเราเฮ็ดแนวนี้แต่ละเทื่อบ่ได้เนาะแนวนั้นเนาะ คักก็ดีเว้ย พ่อบ้านนี่